เอา ในคลิปนี้จะเป็นวิธีการจบ route friend zone ของเมนนะครับทุกคน โดยเรานะครับจะเล่นตาม route 100% หัวใจของเมนเลยครับเพื่อน เราจะได้ค่าความสัมพันธ์ 74% ก่อนออกเดทนะครับทุกคน แล้วเราก็ทำตามคลิปนี้นะก็สามารถจบ route friend zone ได้แล้วครับเพื่อนๆ ในฉากจบ route friend zone ของเมนนะครับเพื่อนๆผมมองว่าเป็นอะไรที่ดีนะ แล้วมันก็ซึ้งมากๆเลยครับทุกคน ผมอยากให้เพื่อนทุกคนเนี่ยได้ชมจริงๆนะครับ คือเราก็เข้าใจทั้งต่วยนะครับ แล้วก็เข้าใจทั้งเมนด้วยนะว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวยังไงนะครับ เราไปรับชมในคลิปนี้กันเลย
สู้ๆนะคะ ขอให้สอบทำได้ ทุกข้อเลย ถ้าเกิดทำไม่ได้ก็ ตอบ3ไปทุกข้อเลยค่ะ คำตอบที่เยอะที่สุดคือ3คอควาย
วันที่ 16 กลางวันไปเดทกับเมนนะครับ
มองอะไร
เปล่า ก็แค่สวยอะ
นี่ อุตส่าห์ชุดมาเปลี่ยนเลยนะ
อืม งั้นไปกันเถอะ เราจะไปเดทกันที่ไหนดีอะ
อืม ไม่บอก
อ้าว
เออ ต่วย เราดีใจนะ ที่ต่วยชวนเราเดทอะ
ก็ เราเป็นแฟนคลับตัวยงเลยนี่นะ
ยอมรับแล้วเหรอ
มอบตัวแล้วครับ อะไรเหรอเมน
ก็ วันนี้ต่วยจะเป็นผู้ชม VIP ของเรา
ฮะ เมนจะโชว์ให้เราดูเหรอ
อืมใช่ อ่ะเลือกมาอยากให้เราเล่นเพลงอะไร
ตอบข้อ 3 ครับ เพลงอะไรก็ได้
อืม เพลงอะไรก็ได้อะถ้าเมนร้องเราฟังหมด
โอ้ยอย่ามาก็ได้สิ เราอุตส่าห์เตรียมตัวเพื่อต่วยนะ
ขอโทษขอโทษนะ ถ้างั้นเอาเพลงของวงเมนที่เราชอบที่สุดละกัน
เพลงอะไรนะ
ก็ต้องเป็นซิงเกิลล่าสุดของเมนไง
เป็นเพลงที่เราชอบที่สุดพอดีเลย
ผมขอข้ามฉากเต้นนะครับ
จบลงไปแล้วนะคะกับซิงเกิลล่าสุดของเรา รายการอันดับต่อไป ขอเชิญผู้ชมของเราขึ้นมาบนเวทีค่ะ
<laughs> ไม่เอาอ่ะ
อ๋อ บอกให้ขึ้นมาก็มาสิ
อ่าอืม
ขอถามความรู้สึกหน่อยนะคะ ไม่ทราบว่าได้ดูโชว์พิเศษของเมนวง Girl Snap แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
เราจะตอบข้อ 1 ไม่เป็นแฟนคลับ แต่เป็นแฟนคลับนะครับ หรือข้อ 2 ขออยู่เคียงข้างเธอ เราจะจบ route friend zone ทั้งคู่เลยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมขอเลือกข้อ 2 ก่อนนะครับ
เราชื่นชมเมนและอยากอยู่เคียงข้างเมนในฐานะคนที่เท่าเทียมกันส่งเสริมกันและกัน
ดูคำตอบข้อ 1 กันบ้างนะครับ ไม่เป็นแฟนคลับ แต่เป็นแฟนครับ
เราจะไม่ขอเป็นแฟนคลับ แต่เราจะขอเมนเป็นแฟนแทนนะ จะเป็นแฟนที่ไม่มีทางเปลี่ยนใจไปเมนคนอื่นแน่นอน
เราก็ชอบต่วยนะ และอยากคบกับต่วยมากๆ แต่เราทำไม่ได้ เพราะไอดอลมีแฟนไม่ได้
ไม่เป็นไรเลย เราเข้าใจถึงเราจะไม่ได้เป็นแฟนกัน แต่เราก็จะสนับสนุนเมนตลอดไปนะ
ถ้าถึงวันนั้น เราคงได้คบกันจริงๆ
เราจะรอวันนั้นนะ
เราก็เหมือนกันนะ
ได้บวก 6% นะครับ กลายเป็น 81% ครับทุกคน ฉากจบของเมนนะครับในรูปของ friend zone ก็ซึ้งมากๆเลยครับเพื่อนๆ ผมก็เข้าใจจริงๆนะ เข้าใจทุกอย่างเลยนะครับผม มันก็พูดยากเนาะบางวงไอดอลเขาก็ห้ามมีแฟนนะครับ บางวงก็บอกว่ามีได้นะครับผม แต่มันก็พูดยากเนาะบางทีเราไปตามเชียร์อย่างเงี้ย ถ้าเราแบบไปตามเชียร์คนที่ไม่มีแฟนอ่ะ มันก็ดูแบบปกตินะแต่ถ้าแบบเขามีแฟนแล้วอ่ะมันอาจจะดูแปลกๆหน่อยแต่มันก็ไม่ได้ผิดนะครับ ทุกคนก็แล้วแต่ละกันเนาะแต่ผมมองว่าถ้าเกิดไอดอลเนี่ยไม่มีแฟนอ่ะผมมองว่าฐานแฟนคลับน่าจะเยอะกว่านะครับเพื่อนๆอันนี้ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันนะอาจจะมีคนที่มีแฟนและฐานแฟนคลับเยอะกว่าก็มีก็ได้นะครับเพื่อนๆวันที่ 7 นี้นะครับเมนมีไปเดินแบบด้วยนะครับทุกคนยังไงก็ฝากให้กำลังใจน้องเมนกันด้วยนะครับผมถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Victory ทีนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ
ไปแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ